สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราค่ะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กับ skin โทมิเอะของแม่งูนะคะ เป็น skin ที่เล่นแล้วเล่นอีก เล่นแล้วเล่นอีกเล่นกี่รอบก็แพ้ เล่นให้ตายก็แพ้ไม่มีแต่อะไรชนะเลยสักตาแต่เราก็แบบอุตส่าห์แบบดันดันพยายามแบบว่าใช้คำว่าไงดีในการอัดคลิปเพราะฉะนั้นก็กรุณามาดูกันเยอะๆด้วยนะคะ ก็โอเคเปิดมาไม่ปิงเนาะอืม เรามาหาผู้รอดชีวิตในการที่เราจะฉาบเขากันดีกว่าอ่ะนั่งนี้เราเจอแล้วคนที่ต้องฉาบคนที่หนึ่ง อาชวีนี่ไง เสกลูกงูมาอุ๊ยหนูแกแชทกี่ช็อตลูกฉันเหรอฮะช็อตลูกฉันได้ยังไงช็อตลูกฉันยังไงลูก้านี่เน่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 แกกล้ายียังไงวะช็อตลูกฉันนี่ไปตามมันไปเลยลูกลูกตามมันไป ตามมันไปเลยลูก ซึ่ง perk นะคะก็บอกเลยว่าต้องขอบคุณยูซูมากที่เป็นคนบอกก็ให้เอา อ่า perk น้องหมามาคือ perk นี้ก็คือยกความดีความชอบให้กับยูสุแอดมินแห่งช่องเลยทีเดียว เอาเอาจะเอาอยู่ไหนอ่ะทำเสื้อหาย เล่นไม่งูก็คือนี่ลำบากลำบนมากเลยนะคะ แบบว่าทำเสื้อหายแต่แต่ว่าไม่เป็นไรแล้วเอาคนใหม่ก็ได้แล้วเอาคนใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไรตายแล้วเดินติดกำแพง ก็ใครที่ขัดใจเพราะว่าเราเล่นเดือดๆนะบ้าๆบอๆก็ให้อภัยกันด้วยนะคะ คือสุดความสามารถเอาหวัดดีจ้าหวัดดีอาเสกหมาไปอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะขอเงี่ยมขาหน่อยขอเงี่ยมเงี่ยม ขอเงี่ยมขาหน่อย ขอเงี่ยมขาเธอหน่อย เอาตามไปเลยลูกลูกแม่ลูกแม่ อันนี้เน่ตีไปเลยหนึ่งที ยังไงเอาหมาหลุดแล้วเหรอมาดิมาดิอย่าหลบไม้มาทำเป็นหลบมาทำเป็นยังไงจะเดินสวนนะนี่เน่ ยังไงยังไงเออเคียงนะก็จับได้แล้วหนึ่งคนเราจับไปนั่งตรงนี้เลยละกันนะ อาชาแวบดังไปเลยอยู่ตรงนี้สวยๆ อืมตอนนี้กลับมาที่แม่สิว่าเดี๋ยวแม่ดูให้เองว่าตอนนี้มีใครอยู่นะ ต้องไปฉาบเขาสักหน่อย เอามาทำไมลูกแม่กลับไปยืนเฝ้าตรงนั้นสิลูก อืม ไหนดูสิไม่มีใครแอบปั่นไฟอยู่นะ โอ้ยไม่กล้าเดินไปไกลซะด้วยเดี๋ยวซื้อมาช่วยแล้วไงอ่ะยังไงยังไงมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอเอามาแล้วใครน่ะใครน่ะแกเป็นใคร แกเป็นใครมาช่วยเพื่อนทำไมโอ้โหช่วยทำไมบอกด้วยอดีดีแล้วก็เซอร์ซิเขาไปนั่งอยู่ที่เดิมเลยนะฉันบอกเลยว่าเธอน่ะไม่มีทางได้ไปที่อื่นแล้วล่ะนอกจากไปสวรรค์น่ะเออแต่ดูท่าแม่จะได้ไปสวรรค์จะได้ไปนรกมากกว่า อ้าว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 เจ็บอยู่ยังจะวิ่งไปช่วยอีกอ้าวอ้าวอ้าวขอก็ขอเงี่ยมขาอีกทีนึงโอ๊ยปล่อยฉันไปหาโดนเงี่ยมโดนเงี่ยมขาสามรอบละ ไม่ได้ฉันปล่อยเธอไม่ได้หรอกนะเออนางเออชื่ออะไรวะเออมาท่าฉันปล่อยเธอไม่ได้หรอกอันนี้นี่นี่ ทำดีมากลูกแม่ หนูทำได้ดีไหมคะคุณแม่ <laughs> นี่จะได้เด็กผีวีสองมีคนละอะ เด็กผีวีสองโอ้ยวางทัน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 อยู่โอเคไม่เป็นไร ตุยยาอาตุยเย่ไปแล้วหนึ่งคน ไหนดูซิแม่จะเดินหาแบบสวยๆเดินเลิศๆเชิดๆพร้อมกับเสียงหัวเราะอันสุดจะสุดจะผู้ดีผู้ดี อืมอยู่ไหนอ่ะนี่ไงเจอแล้วลูก้าของเรา ลูก้าของเงียบค่ะโอ๊ย เดี๋ยวจะต้องหมาวนไปวนมาก็มันไม่ค่อยถนัดนะทุกคนให้อภัยกันด้วย หยุดเดี๋ยวนี้ลูก้าลูก้าเธอหยุดฉันบอกเลยว่าฉันได้รับคำสั่งจากแม่มาว่าให้มาจับเซอร์ไปทำต้มเล้งกิน แม่ค่ะหนูจับได้แล้วค่ะแม่นี่เดี๋ยวหนูวางไว้ให้ตรงนี้ทำดีมากจ้ะลูก ทำดีมากจ้ะลูกแม่ แต่แม่แบ่งกระดูกอ่อนให้ลูกกิน <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ละ อ่า ขอเป็นสติกเกอร์ใส่อย่างดีอาชาเวฟ อ่ามีคนมาโอ้โหมาตั้งสองคนนี่ไม่กัดจะเอิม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 จะ เออ โอเค มาตั้งหลายคนแต่เครื่องไม่ปั่นกันเลยนะเครื่องไม่ปั่นกันเลยนะ ลูก้า เธอจะไปไหนนะแม่ฉันบอกให้มาจับเธอไปทำต้มเล้งอะเธอหนีไปไหนไม่รอดหรอก ผีหลอกวิญญาณหลอนหนีไปไหนไม่รอดหรอก เดี๋ยวนั้นนี่เราจะเล่นมุกหลายมุกกันไปหรือเปล่าเนี่ยมันดูไม่ค่อยประติดประต่อกันเล่นหลายมุกเกิน อืมไหนดูสิ มีใครจะมาช่วยเพื่อนว่าไว้มันก็รักเพื่อนกันจริงมาช่วยช่วยอีกละช่วยอีกละโอ้ยลูก้า หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้นี่นี่ ฉันบอกให้เธอหยุดส้มหยุดหยุดเดี๋ยวนี้แต่เธอไม่ใช่ส้มอุ้ย นั่งไปเลยตรงนี้อีกรอบนึงอ่ะนั่งสบายๆเดี๋ยวเมื่อยขาเนาะอาโซคิด ตุยเย่บินกันไปสวรรค์ได้ทีเดียว ตรงนี้มันมีหูนี่เซอร์ไปไหนอะ โอ้มหากาพย์ซื้อหาอีกแล้วเล่นแม่งูทีไรมึนตึบทุกที มึนอีกแล้วอาสวัสดีครับ สวัสดี อาจจะเอ๊ะตัวเอง <laughs> นี่เราจะเล่นมุกหลายมุกเกินไปไม่ได้เอาไว้ไปเลยตอนนี้เราเอาน้องหมาเง่มไปก่อนนะเอายังยังไม่วิ่งอีกเหรอยังยังไม่วิ่งเหรอยังอีกเหรอยังยังไม่อีก เอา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 ยังปั่นอีกยังปั่นต่ออีกยังจะปั่นต่อยังไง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 ฮะ ขอเอาหมาไปเง่มขาอีกสักทีแล้วกันนะหยุดเดี๋ยวนี้ บอกเลยนะว่ารอบนี้ส้มโตมาเก็บเซอร์สี่ตัวเอาไปทำต้มเล้งให้แม่หยุดเดี๋ยวนี้หยุดอย่าขยับ เดี๋ยวนะเดี๋ยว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  <laughs> มันอยู่ตรงไหน ฉันจะไปรู้ไหม เธออยู่ตรงไหน ช่วยด้วย เธอล้มอยู่ตรงไหนเอาตรงนี้ เอิมเออ เออเอาเอาไม่ได้อ๋อยังเออทำไงดีเอาสะสาบใหม่นะคะเอาสาบใหม่ไม่เป็นไรฉาบฉาบใหม่ ฉาบใหม่อ่า ลูกแม่วีสามฝากไว้นะลูกเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันลุกตอนไหนมันลุกตอนไหนก่อนเดี๋ยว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  <laughs> ทรหดทรมาน หาเซอร์ไม่เจอลูกงูก็เดินออกมาไม่ได้เกินเขตโอ้ย ฉันบอกเลยว่ารอบนี้เธอจะไม่มีทางได้ลุกเองอีกแล้วนะ เชิญนั่งไปตรงนี้เลยนั่งไปสวยๆเลิศๆ ไหนแม่เดินดูซิว่าอีกคนนึงมันอยู่ไหนเอ่ยลูก้าน่ะลูก้าวีสองไปไหนแล้วน่ะ มันจะมาช่วยเพื่อนหรือเปล่าถ้าเขารักกันจริงเขาต้องมาช่วยเอ้ยนี่เขารักกันจริงเขาช็อตอะไรช็อตอะไร ที่จริงฉันไม่ได้สิงใช่ไหมอยู่เอาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เงี่ยมขอเงี่ยมหน่อย ขอเงี่ยมหน่อย ให้เราให้โบเงี่ยมไปแล้วทุกคนเอาตอนนี้ฉันจะฉาบเก โอเคอยู่ตรงนู้น ฮึมฮึมฮึม ฉันจะฉาบแกนี่ไง ไม่งงสายฉาบฉาบรัวๆนั่งตรงนี้ไปเลยนะเอายังไงยังไงจะชอบเหรอจะชอบเหรอจะชอบเหรอจะชอบอ๋อไว้หลุมยังไม่เกิดเลยนะเนี่ย หลุมเอ๊ะเอ้ายังไม่เฟสสุดท้ายเหรออ่ะนึกว่าเฟสสุดท้ายแล้วเอาเอาเอาเดินเดินเดินติดเดินติดเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราวิ่งกลับไปกัดฉันบอกเลยว่าคนนี้แหละฉันจะเอาฉันจะเอาให้ตุยเย่ให้ได้ถ้าไม่ตุยรู้สึกมันแบบกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับนี่แน่ ฉาบ เออเผลอเผลอไปแล้ว เล่นเดินเดินดาดามาก ลูกงูมีสาม ไปนั่งตรงนู้นนะจ๊ะ ตอนนี้หลุมยังไม่เกิดสึกว่าสบายใจได้อยู่ ไปจะได้อยู่ลูก้าลูก้าจะหนีไปไหนเอ่ยจะหนีไปไหนเอ่ยหนีกันทำไมฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกนะ ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกหนีไปทำไม หนีไปทำอะไรยังอ้าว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 แกแกกล้าได้ยังไงมาช็อตลูกฉันแกกล้าได้ยังไงมาช็อตลูกฉันเออ ก็ดียังไงมาช็อตลูกฉัน มาช็อตลูกของฉันทำไม แกมาช็อตลูกของฉันทำไม จัดการมาลูกแม่วีสามได้ค่ะคุณแม่อุ้ยติดเพอ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวให้ลูกไม่ตามมาก่อนเดี๋ยวแม่จะตามไปตบกระบาลมาเองลูก อาลูกะหยุดเดี๋ยวนี้ฉันบอกให้หยุดไอ้ stop หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เธอเข้าใจคำว่า stop ไหมหรือเธอฟังไม่รู้เรื่องแล้วฉันบอกให้เธอหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ฉันบอกให้เธอหยุดไงลูก้าหยุดหยุด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้เลยลูก้า หยุด หยุด หยุดอย่าขยับหยุดหยุดจะบอกให้หยุดนี่เออโดนสักทีกว่าจะโดนมันอยู่ไหนอีก โอ้ยพระเจ้าช่วยไว้ตักแห้งปั่นหัวมากเล่นยากเหลือเกินจะไม่มาแตะเป็นครั้งที่สองบอกเลย ลูก้าอยู่ไหน แกอยู่ไหน โอ้โหยังมีแรงมาปั่นตรงนี้ ไม่กลัวกันบ้างเลยนะลูก้าท้าทายซะจริงท้าทายซะจริง เอาเอาวิ่งแล้ววิ่งแล้วเหมือนจะรู้ตัวแต่รู้ตัวช้าไปนิดนึง อ่าเนี่ยโอเค หยุดเอ้ยจังช็อตอีกแล้วช็อตลูกฉันมากี่รอบแล้วคะลูก้าจะไม่ยอมหรอกค่ะจะไม่ยอมว่าใครมาช็อตหนูหนูจะไม่ยอมเด็ดขาด หนูจะไม่ยอมเด็ดขาดอะยังไงยังไง หยุดเดี๋ยวนี้เออกว่าจะโดน เหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> ก็ล้มอยู่ตรงนี้ใช่ไหมสรุปไม่ใช่นี่สวยเอ้ยทำเซอร์หายไว อยู่ตรงนี้ใช่ไหมบอกฉันทีโอเคอยู่ตรงนี้ อ่าแล้วต้องเอา เอ่อลูกแม่ลูกแม่วีหนึ่งสองสามอะไรไม่รู้ดูไม่ทันเดินมาหา มาแล้วค่ะหนูมารับตัวคุณไปสวรรค์แล้วนะคุณอ๋อลุกลุกอย่างนี้ลุกอย่างนี้ลุกอย่างนี้เลยเหรอ ลุกกันแบบไม่เกรงใจใครเลยนะลุกอย่างนี้เอาขอบคุณมากแต่เราตอนใกล้ๆก็อีตำรวจเลย สู่สุคตินะบ๊ายบาย เฮ้อเฮ้อเฮ้อบอกเลยว่าเก็บสีเว้ยบิงเล่นได้วิ วิ เอ้ยเอ้ยถ้าถ้าถ้าเดินอย่างนักเลงอะทุกคน นี่มันท่าเดินนักเลงชัด